สำหรับการช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในภาคใต้เชื่อว่าหลั่งไหลด้วยกำลังใจจากคนไทยนะคะแต่ว่ามีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือการช่วยเหลือตอนนี้กระจุกตัว
อืม ครับ
อยู่เฉพาะพื้นที่ที่ค่อนข้างวิกฤต
อืม
พื้นที่บางส่วนที่อาจจะไม่วิกฤตมากก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะคะโดยเฉพาะที่บริเวณวัดระโนดจังหวัดสงขลาแม้ว่าระดับน้ำจะลดลงแล้วแต่ว่าขั้นตอนของการฟื้นฟูยังรอการช่วยเหลือนะคะติดตามบรรยากาศจากคุณนันทพร
ครับ
ทาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะเชิญค่ะ
บริเวณที่ยืนรายงานสดอยู่ในขณะนี้นะคะคือวัดระโนดในอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งเป็นหนึ่งใน4อำเภอที่อยู่ติดกับทะเลสาบสงขลาและได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานะคะจนถึงขณะนี้น้ำที่ท่วมขังนานกว่า1เดือนทำให้พระในวัดไม่สามารถที่จะออกไปบิณฑบาตข้างนอกได้ประชาชนจึงต้องนำอาหารมาถวายแทนค่ะ พระสงฆ์วัดระโนดอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาเร่งช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่หลังน้ำลดโดยน้ำท่วมตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ยังคงมีร่องรอยให้เห็นถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นทีมข่าวสำรวจบริเวณโดยรอบวัดพบโบสถ์อายุกว่า 80 ปีหลังนี้อยู่ระหว่างการบูรณะแต่ต้องยุติลงหลังเกิดเหตุน้ำท่วมวัดแห่งนี้มีพระพรรษาอยู่ทั้งหมด6 รูปช่วงน้ำท่วม1 เดือนที่ผ่านมาพระไม่สามารถออกไปบิณฑบาตได้ชาวบ้านต้องพายเรือคอยนำอาหารมาถวายที่วัดกุฏิบางหลังถูกน้ำท่วมสูงพระต้องย้ายมาจำวัดภายในหอฉันแทน พื้นที่วัดกว่า50ไร่นั้นถูกน้ำท่วมเสียหายทั้งหมดแม้ก่อนหน้านี้จะเก็บของขึ้นที่สูงเพื่อเตรียมรับมือแต่คาดไม่ถึงว่าระดับน้ำรอบ2นี้จะสูงกว่ารอบแรกโดยหลังจากนี้ทางวัดมีแผนที่จะปรับถมที่ในบางจุดเพื่อยกระดับให้สูงขึ้นเตรียมรับมือกับมวลน้ำครั้งต่อไปค่ะ
ครับ การนี้เตรียมไว้เกิน เนี่ยมัน คือไงมันข้ามก็มันพอแต่มันเต็มครับ ที่ประวนนอน ที่โรงเรียน ถึงกับที่ตั้งออกกับ ปลอกศาลา
จากการสำรวจพื้นที่ที่เคยมีน้ำท่วมขังรอบเทศบาลเมืองระโนดเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะพบว่ายังคงมีร่องรอยน้ำขังเป็นบางจุดค่ะตามบ้านเรือนที่อยู่ที่ลุ่มต่ำนะคะเทศบาลได้นำรถสุขาเคลื่อนที่มาจอดริมถนนให้บริการกับประชาชนขณะที่ถนนเส้นราชบำรุงช่วงหน้าตลาดเทศบาลเมืองระโนดจะเห็นบรรดาพ่อค้าแม่ค้านำเต็นท์มากางเพื่อวางขายสินค้าริมถนนตลอดสองข้างทางบีบพื้นที่ถนนให้แคบลงสาเหตุเนื่องจากภายในตัวตลาดยังคงมีน้ำท่วมขังเทศบาลจึงอนุญาตให้นำสินค้ามาวางขายบนถนนได้ชั่วคราวโดยไม่เสียค่าเช่าและวางขายบริเวณนี้จนกว่าน้ำจะแห้งจากการสอบถามแม่ค้าส่วนใหญ่บอกว่าช่วงน้ำท่วมนั้นการค้าขายลำบากและคาดว่าน้ำจะยังคงขังอีกนานเนื่องจากอยู่ติดกับทะเลสาบสงขลาจึงต้องการพื้นที่ทำมาหากินพวกเขายอมเสี่ยงนั่งขายของบนถนนแม้รายได้ช่วงนี้จะลดลงไปกว่าครึ่งแต่ก็ยังดีกว่าขาดรายได้ค่ะ
ค่ะน้ำท่วม ประมาณ1 เมตรได้ค่ะคนซื้อก็ไปไม่ได้รถก็ไปไม่ได้ไปขายของค่ะ เสี่ยงมากค่ะ <laughs> รถก็มาก แล้วก็คนก็เดินไปมากันลำบากค่ะ
จากการที่การดูแลประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดสงขลาจากกองทัพเรือภาคที่2สงขลาเช้าวันนี้ยังคงเร่งให้การช่วยเหลือในพื้นที่อำเภอระโนดและอำเภอใกล้เคียงนะคะด้วยการแจกข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มที่ชาวบ้านกำลังขาดแคลนค่ะ เจ้าอาวาสยังได้บอกกับทีมข่าวนะคะว่าพื้นที่ภายในวัดนี้ได้รับการปรับยกระดับให้สูงขึ้นทุกปีแต่ว่าปีนี้น้ำมาเร็วและมามากจนไม่สามารถที่จะรับมือได้ทันค่ะและทั้งหมดนี้คือความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอระโนดนันทพร ทวระทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดสงขลาค่ะ